เฮ้ย มันดักรอกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เกินไปมุ้ย ว่าแล้วคนมันมันตึงมันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้ว
ฟิกเกอร์โยก
เฮ้ย เกินไปแล้ว เอ็งจะเกินไปแล้ว โอ้โหไม่กอดแค่นี้เปรี้ยวจัด มัน เน็ตมันจะ เออ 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 ไอ ไอ ไอโอเค เฮ้ยมับจบโยยูเดเฮ้ยเจ้าเสือเนี่ย จัดปาดยูอาเดสนี่เป็นไงเฮ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะไปแล้วยังไง ปาด โยยูเดเฮ้ยจุ่มอาเลสเฮ้ยมาเลยโอ้อาเลส รอมันรอมันกิ้งรอมันกิ้ง กิ้งทีสวยมันกิ้งแล้วแล้วผมงัดปาดโยยูได้แล้วผมออกเข้ามาออกมาอาเลสซีหนึ่งแล้วกดฮิวอ้าอ้าอย่าอย่าอย่านี่คืออาเลสเอลอาเลสวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มีนานะครับผมทางเซิร์ฟเวอร์ beta เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ test beta ของไทยนะ ปกติจะมีของเซิร์ฟ beta เวียดนามเซิร์ฟ beta ของจีนใช่ไหมอันนี้เป็นเซิร์ฟ beta ของไทยนะครับเปิดแล้วนะครับผมวันที่ สามสิบ เพิ่งเปิดเลยนะครับผมก็เลยลองเข้ามาดูนะฮะซึ่ง มาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะชาลอสตี้ผมไปซื้อชาลอตมาก่อนเลยตัวแรก <laughs> อยากลอง คือผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันเข้า rov มันจะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่านะ คือก็เคยเล่นแต่ใน เอช โอ เค ใช่ไหม ซึ่งทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับ หรือหรือใครไม่เห็นก็นะ ไปไปดูคลิปได้นะครับ ไปดูคลิปได้นะวันนี้น่าจะลองเล่นไอ้เจ้าชาลอตเนี่ยเรื่อยๆ เฮ้ย ชาลอตกดก่อนเลยไม่ให้เว้ย <laughs> ไม่ให้ครับไม่ให้ อย่าลืมอากูนี่ต้องออกอากูนี่ด้วยเหรอ คือคนเวียดนามแบบงงอ่ะ เฮ้ย what the heck I มาเล่นเซิร์ฟ beta I เจอคนไทยออกอากูนี่นี่ <laughs> เอาแล้วอากูนี่เรามันต้องเลื่องชื่อไปถึงต่างประเทศ โอเคปะ ยินดีต้อนรับสู่ rov มาแล้วว่ะ มา เจอใครเอ่ย แล้วเจอมาหลอดด้วย อย่านะเว้ย เราเนี่ยเป็นผู้เล่น เอช โอ เค มาก่อนเราเคยเล่นนะ น้องชาลอตเนี่ยเฮีย อืม น่ากลัว โอ้ยไม่ก็ กูเจออะไรเนี่ย เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยอย่ายอมแพ้คนเวียดนามทั้งหลายรู้จักไหมคนไทยไฟเดียวอะ อยากรู้ประวัติผมเหรอ <laughs> ประวัติผมมันอันตราย มันอันตราย <laughs> ก็บอกแล้วว่าประวัติผมมันอันตรายเฮ้ยคนไทยอ่ะใครตึงๆบ้างเข้ามาช่วยหน่อยดิคนเวียดนามมันตึงจัดเลยอ่ะสู้ไม่ได้จริง มา นาคอสผมจะไปโชว์นาคอสให้คนเวียดนามก็เห็นว่านาคอสซิกแซกของมูเหมียวมันต้องดังไกลถึงเวียดนามมาแล้วว่ะ เอสโกเฮ้ยเล่นความฟาร์มกันเหรอไม่ได้เขาต้องเล่นนี่ครับผมโซสลีเวอร์ซิกแซกซิกแซกซิกแซกฝั่งนั้นต้องตกใจบอกเฮ้ย what the heck นาคอสอ้าวปาดไม่โดน ผมจะไม่แพ้อีกแล้วประวัติผมมันอันตรายเกินไปแล้วเล่นห้าเกมแพ้ห้าเกมเฮ้ยโหมันเวทนะไม่ให้หรอก เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันดูช้าๆวะอ๋อผม ping นี่หว่า ช่วยด้วย เฮ้ยมันเวทยับเลย โอ้ ping ไอ้เหี้ย no ซิกแซก เฮ้ยเอาว่ะแล้วชาลอตผมเข้าชา <laughs> ชาลี่ไปแล้วเจอเจอกัน ก็บอกแล้วว่าเวียดนามมันตึงอยู่เขาเดินเกมกันดี <coughs> มัด สวยตัวโดน double kill โอ้ยงัดไม่โดน เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวชาลอตชาลอตชาลอตเรารู้แล้วว่านายตึงใจเย็น ทำไมผมเล่นมันไม่ตึงขนาดนี้วะกลับไปรีก่อนความ ping นี้คืออะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นเซิร์ฟ beta นะครับมันเลย ping แต่ว่าเล่นนาคอสใน ต่างเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนี่ไงเล่นนาคอสในต่างเซิร์ฟพอดอนิเมะมาละ เฮ้ย มันดักรอกันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเกินไปมุ้ย ว่าแล้วคนมันตึงมันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้ว
ฟิกเกอร์โยก
เฮ้ยเกินไปแล้วเอ็งจะเกินไปแล้วโอ้โหไม่กอด carry เปรี้ยวจัด นี่นะครับผม carry ใครที่แบบเป็น main carry ต้องดูไว้ carry ใครเขาแบบขี้กลัวแล้วยืนอยู่หลังป้อมไม่มี carry มันต้องล้วงแบบนี้แหละ นี่คือวิธีการเล่น carry ที่ถูกวิธีและหาเงินไวนะครับทำไมผมรู้สึกว่าเรามาเล่นในต่างเซิร์ฟแล้วเกมตามตลอดเลยวะฝั่งตรงข้ามโคตรโหดโคตรอันตรายเอ้ยผมอันตรายกว่าดูประวัติผมหรือยังก็ประวัติผมมันอันตรายผมผมแพ้ไปแล้วห้าเกมมีเหรอว่าเกมที่หกผมจะไม่แพ้ หรือว่าเราจะ keep score win ศูนย์วะ งัด My Little Pony สวย มาดิ เอาแล้วนาคอสมูเหมียวมันเริ่มมาแล้วเฮ้ยชาลอตชาลอต เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้อยู่แค่ชาลอตนี่ว่าโอ้โหไม่กอด มันเหลี่ยม ดูแล้วตึงมากม่วงล้วนเลยคืออะไรอ่ะอ๋อหมายถึงสกอร์ผมนะไอ้ประวัติผมนะใช่ครับม่วงแบบม่วงจริงๆไม่มีทองผสม เฮ้ย มันพวกเองเป็นกอเลียสป่ะวะทำไมมันเล่นกันเดือดจังอ่ะ มันเข้าได้มันเข้าจริงๆอ่ะ ดูดิ นี่ผมเล่นเซิร์ฟไทยมันยังไม่ตึงขนาดนี้เลยนะเอาจริงๆ เซิร์ฟนี้ตึงมาก mage เวทป่า แล้วโอ้โหเดี๋ยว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 สุดไปพี่ชาย โอ้ยเอาเอาจริงเหรอ เวอร์เกินไปมุ้ย <laughs> คือแบบรู้ตัวว่าจะตายอยู่แล้วขอลองเสี่ยงหน่อยเถอะใช่ปะ จะมาเวทผมปะเนี่ยมันเอียงมาแล้วโอ้ไม่ครับ มันเอียงมาจริง ไม่ให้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  อ่าเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยซิกแซกเลยอ่ะมัน เน็ตมันจะ เออ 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 เออโอเค แล้ว triple kill สวย มันมาแล้ว โอ้โห ผมแอบไปหลอยป้อมล่างด้วยมันอยู่อันนี้กันเยอะ step เรา บอกเลยเราจะเล่นกัน fight เดียวคนไทยมัน fight เดียวเว้ยเขาไม่เล่นกันหลาย fight เขาเราเล่นกันแค่ fight เดียวเท่านั้นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนปล่อยป้อมเอาละมา คนไทย fight เดียวเดี๋ยวเฮ้ยเหมือนชาลอตมันจะเอียงมาว่ะ ชาลอตมันเอียงมาอ้าวมันเอียงมาหมดเลยกำลังไปครับกำลังไป โอ้โหมันเอ้ยถามจริงเอาเลยเหรอ เอามาเด้ เฮ้ยรวมพลพรรคคนไทยคนไทยรวมรวมพลพรรค เออ โอ้โหถึงไหมจิ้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 มอ่ะ อ่ะ ไอ้เดี๋ยวมาเลยตอนโพนีอ้าอ้า อ้าช่วยด้วย ช่วยใครก็ได้ช่วยที โอ้ my god ไปแล้วโอเคสวยอยู่เฮ้ยเดี๋ยวผมออกอะไรอะ ต้องออกอันนี้โอนิอาร์มโอเค กำลังรีบไปเติมผมจะไม่ยอมผมจะไม่ยอม เดี๋ยวมาอยู่นี่วะ เออ เออ เอามันละชาลอต เฮ้ย ปิ้ว <laughs> ขอโทษครับผมทำได้แค่ยืนมอง skin เท่มากเฮ้ยขอบคุณแม็กครับ ออลิส ออลิส ออลิสออลิส <laughs> มาแล้วพ่อหนุ่มเท็ดดีกำลังขี่มอไซค์มาแล้วมอไซค์มอไซค์ในจินตนาการเฮ้ยมับจบโยยูเดเฮ้ยเจ้าเสือเนี่ยจับปาดยูอาเดสนี่เป็นไงเฮ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะไปแล้วไม่ก็ เกือบ โอ้ยซิกแซกซิกแซกไม่ไม่เมื่อกี้ skill ลั่น skill ลั่นเฉยๆเฮ้ยเพื่อนจะโดน มาแล้วครับออก ยังไง ปาด โยยูแดเฮ้ยจุ่มอาเลสเฮ้ยมาเลยโอ้อาเลส เฮ้ย no skin นี่มันก็ตึงเหมือนกันนี่ว่ะเฮ้ยมัน no skin อะไรโหเรามันนาคอสซิกแซกอยู่อาเลสอาเลส ได้เวลาต้องเอา buff แล้วล่ะโยยูเดฮึบเฮ้ยเขามีบวกกันตรงกลางอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปเติมเลือดก่อน แล้วถ้าจะบวกก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมรีบมาอาเลสลืมลืม เรา warp ได้ป่ะ
พุทธังบังตาธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า
ไอ้ การหายใจ เฮ้ย เฮ้ยมันรวมโจมตี attacker attacker ไปไปไปงัดหนึ่งโยยูแดโอ้ไม่กอดมันแรงจังวะเฮ้ยนี่ผมตีเพิ่มเลือดก่อน เฮ้ยตรงกลางก็มีตรงกลางก็มีเดือดอีลิน โอ้ไม่กอดอีลินโดนอ้าโอ้ไม่ก็ออลิสโอ้ไปแล้ว <laughs> รีบวิ่งนะจ๊ะวิ่งกลับมาเติมเลือดแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยต่อ รอแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวนะ ส่งเกมเริ่มแปลกๆมันเริ่มแปลกๆฮึบปัดโยยูเด้ยเย่ออลิสโอ้ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมคิวไปแปดตัวแล้วนี่หว่าเอาว่ะบอกแล้วว่านาคอสมูเหมียวอะ เวียดนามต้องต้องโอ๊ย ต้องโตกระจายฮึบปัดงัสอาเลสเฮ้ยอ้า อ้าวโอ้ยหนีก่อนโอเคแล้วขี้มาแล้วขอปาดปั๊บไปทีนึงแล้วก็สไลด์กดปั๊บไปอีกทีนึงออกมาอาเลสใหม่แล้วก็รอเข้าไปยังไงสิรอเข้าไปปุ๊บสปัดก็โยยูดางัดไปหนึ่งทีออกมาอาเลสแล้วก็หนีสวยครับผมเฮ้ยแล้วฝากด้วยที่เหลือเยี่ยมไปแล้วไปแล้วจ้า วู้โคตรเดือดโคตรมันโคตรอันตรายเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์คลิปให้ เฮ้ยมีคนมาอ้าวขอ buff ฟ้าขอ buff ฟ้าถ้าผมได้ buff ฟ้าผมอาจจะพิ้วอยู่ โอเค ไวโออาจจะปาดทีเดียวได้ป่าวะต้องลองดู แต่ไม่ได้เอาดูดเลือดมาแฮะหวังพึ่งดูดเลือดจากโอนิแอม บวกเลยจ้าเดี๋ยวแบบพยายามไปดัน wave ให้เฮ้ยเดี๋ยววะฮุซโอโยยูดะไปแล้วสวย แต่ชาลอตอยู่เลนล่างคนเดียวอ่ะ ผมไม่รู้ผมสู้มันได้ไหม น่าจะสู้ไม่ได้ดูลักษณะจากของแล้วอุชาลอตป่าด้วยเอ่อ มันจะโยกหลอกกับผมเหรอ
โคตรเก่งโคตรเจ๋งโคตรอาเรสึ เอ เค เอ มูเหมียว
<laughs> โคตรอะไรสิ เฮ้ย จังหวะนี้เปิดให้ผมทีเข้าไปยกสามดูคือโยยูดะหรือปั๊บเข้าไปไอ้เหี้ยมีแข็งเฮ้ยไม่ใช่มีแข็งมีเกิดโอ้โหแม่งเลยสไลด์ไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ยก็เกิดอุตส่าห์มาแล้วแต่ไม่ได้สลับเคียวไม่มีตังพอสลับอยู่ดีนี่หว่าทำไมเวียดนามฝั่งเขาตึงอย่างวะทำไมเวียดนามฝั่งเราแบบสองเก้า <laughs> เราเอา dark กันไหม เฮ้ย ยัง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 แหมต้องเปิดสักตัวก่อนผมหาตัวบางแป๊บรอเข้าไวโอเลต รอเข้าไวโอเลต รอมันรอมันกิ้งรอมันกิ้ง กิ้งทีสวยมันกิ้งแล้วแล้วผมงัดปาดโยยูได้แล้วผมออกเข้ามาออกมาอาเลซีหนึ่งแล้วกดฮิวอ้าอ้าอย่าอย่าอย่าอาเลเซลอาเลเซล อืม อืมเฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว สวย เออสวย เอาแหละได้อ้าวเจอโจทย์งัดเฮ้ยหูแรงโคตรแรงโคตรแป๊บนึง ผมมีอ้าเฮ้ยสวยอ้าเขียวเขียวอ้าเขียวติดอีอาโกนี่อาโกนี่อย่า ติด skill เฮ้ยสวยแต่เพื่อนเราเก็บสี่เอาแล้วเหลือโรลิออนคนเดียวจังหวะนี้เจอเจ้าทุยถุยเข้าไปทุยไถเข้าไปกระโดดสับไปทีนึงแล้วก็ยกขึ้นสวยยังไงดีสิเบงกามเบงกามใส่มันเบงกามใส่มัน มันก็หนีอยู่โอ้โหใช้ damage ช่างน้อยนิดของมันมันตีเราไม่เข้าเราก็ตีมันไม่เข้าเหมือนกัน แลกกันคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อย <laughs> เรากลับมาเอ้ยกำลังจะบอกว่ากลับมาเอาคองไหม แต่ไม่ไหวแล้วชาลอตผม Dance on the floor โอเคสวยครับผม อืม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  โอ้ผมแรงโอ้ย แรงแต่มันก็บางเหมือนกันนะเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งโอ้โหฟิกมาเลยเหรอ
โยก
<laughs> ทำไมไวโอเลตเวียดนามมันตึงจังวะเอ้ย เอาเราหายสองแย่แล้ว โอ้โห โอ้โหหมด เดี๋ยว อย่าทิ้งฉันไว้กลางทาง ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวฮะเฮีย อ่ะเฮียโอ้แม่งทิ้งกูไปคนเดียวอีกแล้ว นี่ผมเล่นนาครผมไม่ไหวกับคนเวียดนามจริงแล้วคนเวียดนามมันตึงวะเนี่ย มันตึงหรือผมไก่วะ ก็ประวัติพี่มันอันตรายบอกแล้ว <laughs> มันก็อันตรายอืมฝั่งเราออกโอ้ม้าออกแต่คิวไปสิบไม่นะ โอ้ไม่ก็เลยดอนรอดูประวัติผม วิลเลสศูนย์เด็กประวัติผมอันตราย คิดดีแล้วใช่ไหม ที่จะมาเล่นกับผมหน่อย ก่อนที่จะเล่นกับใครเช็คประวัติดูก่อน มันอันตราย ทะเลาะ